คือเวลาเราไปสนามบินเราก็ไม่อยากจะเอารถไปจอดที่สนามบินใช่ไหมอยากได้รถมารอเราแล้วก็ขนกระเป๋าให้เราแล้วก็นั่งแบบสบายๆแบบ feel รถตู้ feel ผู้บริหารอะไรเงี้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถเช่าแบบนี้ได้แบบไม่ต้องเช่าทั้งวันนะปกติรถตู้หรูๆเช่าทั้งวันก็จะราคาแบบเกือบหมื่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นรถที่รับส่งสนามบินเท่านั้นนะครับก็คือมารอเราเพื่อไปส่งสนามบินเลยนี่นะครับก็จะมีคนขับมารอเราเลย ซึ่งมันดีตรงที่เราสามารถตั้งเวลาการออกเดินทางเราแบบเป๊ะๆใช่ไหมเขาก็จะขับมารอเราอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเลยนะพอเราลงมาจากคอนโดเนี่ยเขาก็จะมาจอดรอละขนกระเป๋าขึ้นไปทำการขับไปส่งที่สนามบิน ซึ่งพอเราวางแผนล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยถึงเวลาจริงเราไม่ต้องเรียกรถผ่านแอป เราก็จะไม่ต้องวุ่นวายนะครับเราก็จะเดินทางได้อย่างผ่อนคลายปลอดภัย อันนี้เป็นบริการรถรับส่งสนามบินจาก AVIS CAR นะครับซึ่งก็จะใช้เป็นรถรุ่น MG ไฟฟ้า ซึ่งทรงเนี่ยค่อนข้างคล้ายๆรถ VIP เรานะหรือรถผู้บริหารอะไรเงี้ยแต่ตัวเก้าอี้เนี่ยก็ไม่ได้สบายมากเท่ารถเอาผาดที่ผมเคยนั่งอะไรเงี้ยนะก็แต่ก็สามารถปรับเอนนอนได้ ตัวเบาะก็จะมีที่วางแก้ว มีตัวเสียบสายชาร์จ แล้วก็สามารถเปิดกระจกเพดานซันรูฟได้นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้แค่ที่ชาร์จแบตแหละ แล้วก็นั่งไปสนามบินในระยะเวลาประมาณ 30 นาทีก็เหมือนได้นอนแหละ ที่สำคัญครับ ราคาค่อนข้างดีเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นที่สามารถซื้อเก็บไว้ใช้ได้นะ บางทีเราแบบอาจจะซื้อ 10 ครั้งในราคาที่ถูกแล้วก็เอามาใช้สำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ใช้ 10 ครั้งแล้วก็เรียกมารับเรียกมารับได้เลย เฉลี่ยเฉลี่ยออกมาสำหรับใครที่ต้องการความสะดวกสบายเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะแพงกว่ารถแอปไม่มาก สามารถเรียกทั้งไปและขากลับได้เลยโทรบอกรถให้มารอได้ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่อยากจะมีรถยนต์เราพร้อมคนขับไว้ที่บ้านเนี่ยซึ่งมันค่าใช้จ่ายทั้งค่ารถทั้งค่าจ้างคนขับต่อเดือนเนี่ยก็จะสูง แต่อันเนี้ยเฉลี่ยไปรายครั้งได้ก็ถือว่าค่าใช้จ่ายถูกกว่า แล้วก็สะดวกสบายนะครับ รถตู้ด้านหลังก็ยังนั่งได้อีกหลายคนนะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเดินทางเยอะๆด้วยที่มากกว่า 4 คนอ่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ สามารถไปจองได้เลยผ่าน AVIS CAR